สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับเดินทางกันครับผมอ่า ช่วงสงกรานต์นะพี่น้องเนาะนะครับวันนี้วันครอบครัว นะครับมื้อนี้พาเดินทางมาหายายน้อยพี่น้อง นะครับมาหายายน้อยนี่ละ ก้อนมือออกนี่ละท่านผู้ชม นะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทางหน้าเพิ่นเป็นเฮียนงานพี่น้องนะครับ อ่าเอานะครับมีเขามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นแนวทางความฝันนะครับผม อ่างวดเขากับเขานะครับงวดหลุดก็คือหลุดนะครับอ่า เอามาหายายน้อยคือเก่า นะครับอ่าเพิ่นพึ่งพึ่ง พึ่งอ่ามาจากเฮียนงาน <laughs> อ่ามาสวัสดีปีใหม่ยายน้อย <laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัส
เอฟ ซี ทุก
ะ
ดี
คน
วันสงกรานต์สวัสดี
บ่าวเฒ่าแม่หมู สวัสดีค่ะสุขภาพ
จ้าสวัสดีค่
สวัสดี
ร่างกายแข็งแรงได้
ะ
เอฟ ซี ทุกคน
สวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยยายน้อย
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
ขอให้ยายน้อยสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้ยายน้อยเด้อ
สาธุสมพรปาก
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวย
จ้า
คำสุดท้ายรวยๆเฮงๆ
อ่า
จ้า
คือเก่า
รวยๆแห้งๆอ่า
สาธุรับพรอันประเสริฐ
ค่ะ
อ่า
สาธุ สาธุ
มาหมดเลยละ ไกลมือเลยละเอ้าเพิ่นมีงานอย่างยายน้อย
อันเพิ่นทำบุญหาตาที่เพิ่นเสียแม่เอฟ
อ๋อ
ซี ที่เพิ่นเสียบางสามเดือนหลังไปหานาที่เพิ่นเสียนะแต่ภาพ
บุญแจกเขา อ่า นะครับ บ้านคุณตาก็มาดูอยู่ ก่อนนั้นก็มาพอคุณยายเนาะ
เออ
คุณยายเพิ่นก็เสีย
แฟนเพิ่นเออ
บ้านคุณตาก็เสียอันนี้เพิ่นเฮ็ดบุญ
เพิ่นเฮ็ดบุญ
บ้านบ้านเฮาเอิ้นว่าบุญแจกข้าว
แบกบุญแจกเขา
บุญแจกข้าวพี่น้องนะครับทำบุญหาผู้ล่วงลับแล้วก็บุญแจกข้าวพี่น้องนะครับบุญบรรจุอัฐิ เอาอัฐิเข้าธาตุ
เออ
อ่าบ้านทั้งบ้านเฮาจะเอิ้นว่าบุญแจกข้าว ยายน้อยก็ไปซอยอยู่เฮียนงานเพิ่นบ่ยายน้อย
เออไปซอยเฮ็ดงานเพิ่นเฮ็ดกำลังปอกหอมปอกกระเทียมสิเฮ็ดน้ำขนมจีน
น้ำข้าวปุ้น
น้ำข้าวปุ้นบ้านนอกเฮาอีสานเฮาล่ะ
เพิ่นเพิ่นเอาแนวงานบ่ล่ะพี่เนา
อันเพิ่นมีดนตรีว่าซั่น
ดนตรีบ่
ดนตรี
เออ นะครับบ้านเฮากัน
แล้ว
ก็แล้วแต่นะครับบางบางบ้านเพิ่นก็จ้างหมอลำก็แล้วแต่
เอาบักเบิดเสียไผหั่น โอ้ย
โอ้ลูกหลานหลายช่วงนี้ยายน้อย
ซีเรียสในสมอง
<laughs> เออพ่อใหญ่เพียงไงล่ะพ่อใหญ่
เอาพ่อใหญ่อั่นเพิ่นเฮ็ดอันนี้ซอยนี่ล่ะเฮ็ดอัน
อ่าอยู่ในงาน
ซอยงานแล้วๆบัดนี้ เสี่ยวเพิ่นมาเอิ้นเพิ่นก็เลยไป
เออ
เพิ่นก็เลยไปอั่นพู้นล่ะสงกรานต์ทางพู้นล่ะ
ทั้งสันสงกรานต์สงกรานต์เออ
หาสงกรานต์ทางพู้น
พ่อใหญ่เพิ่นก็ไปสงกรานต์เออช่วงสงกรานต์
เออ บ่อยู่บ่ว่างดอก เอฟ ซี พากันติดงาน
อ่า เออ
บัดนี้เขาเจ้าชวนอั่น ไปรถแห่อยู่เลยบ่ได้ไปบ่ได้ไปนำหลานซ้ำ
อ่า เออ บ่ได้ไปเล่นน้ำร้านซ้ำ
เพราะว่าติดทางนี้เด้
อืมติดซอยงานเพิ่น
เพราะว่าเออติดซอยงานเพิ่นเพราะว่าถิ่มพิมพ์กันบ่ได้
มื้อ มื้อนี่บ่มื้อมื้อบุญเพิ่นหรือมื้ออื่น
มื้ออื่น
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 มื้อนี้เขาเจ้าก็เตรียม
เออ
มื้ออื่นเป็นมื้อไอ้
แจกมือ
แจกมือแจก
มือโฮม
มือแจกมือโฮม
อืม
จังไดฝันบ่งวดนี่ยายน้อย
ฝันอยู่ เอฟ ซี เอ้ยฝันมันก็หลุดเนาะมันก็หลุดแต้มเดียวเนาะให้เก้าเจ็ดมันก็ออกแปดเจ็ด
อ่า แมนยายน้อยให้เก้าเจ็ดฝันคักมาได้เก้าเจ็ดพี่น้อง
ว่ามันมานับอันนับอันยางให้เบิ่ง
ยายน้อย เออ อ่า
มานับยางให้เบิ่งว่ามันจะออกเก้าเจ็ดทุ่มโอ้ยเก้าเจ็ด เอฟ ซี ยายยายน้อยแสบดูข้าง
เออเออ
ยายน้อยแสบดูข้างค่ะ
เน้นให้คักงวดเมื่อกี้ยายน้อยว่าเก้าเจ็ด
อืม
อ่า เก้าเจ็ดเน้นให้คักผลออกแปดเจ็ดเนาะยายน้อย
แต้มเดียว
อืม
บัดนี้งวดนี้ว่าฝันว่าสิละ เอฟ ซี
อืม
อันแม่ว่าซั่นเจ้าอย่าเสียใจเด้อเนาะอันนี้ความฝันของยายน้อยเนาะ
อ่า
อันแม่เจ้าอย่าเสียใจเด้อข่อยแพ้เขาตีนเขาใหญ่เขาเหยียบข่อยว่าซั่น
เออ
ไอ้ไข่ไอ้ไข่
อืม
เรียกไอ้ไข่ให้ดอกบาดเนียน
เด็กกุมาร
เออเรียกกุมารไข่
อืม
เจ้าอย่าเสียใจได้อแม่ข่อยสิขึ้นข่อยสิเอาทึนขึ้นเจ้าเบิดสู่บาทสู่สลึงข่อยบ่ให้มันนั่นนั่นดอก
อืม
บาดนี้ก็เลยว่า มันเหยียบจังไดบักนึงเว้ากันนะเพราะว่าเฮียนยายน้อยมีไอ้ไข่สองคนแม่นบ่ล่ะ
อืม ไข่สอง
มันเหยียบมึงจังไดว่าซั่นมันก็เฮ็ดตีนแม่ เอฟ ซี แล้วมันก็เอาตีนเหยียบพื้นให้เบิ่งเหยียบแล้วมันทกตีนขึ้นทกตีนขึ้น มันเฮ็ดเร็วนะ
อืม
ยายน้อยบ่เห็นดอกบักบักอินบักหนึงหั่นเลยว่าเอ้ามึงไปหยังคือไปเหยียบตีนลงไว้แท้แม่ยายเพิ่นบ่เห็นดอกว่าซั่น
อืม
มันว่า
ครับ
บาดบักบักผู้ที่สองแล้วมายืน เอฟ ซี มายืนยกตีน มันก็เฮ็ดให้ซ่าๆเอาตีนบักเงมันเฮ็ดให้เบิ่งจังซี่ล่ะบาดมันยกตีนขึ้นจังซี่มันมันสิให้ยายน้อยเห็นเลขกันนะ
จ้ะ
ยายน้อยได้เห็นเลขนั่นแปดเก้าเดี๋ยวนี้
แปดเก้า
อืม
อืม
เลขสามตัวห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าเลย
ห้าแปดเก้า
มาถูกใจบ้าวเท่าแถวบ้านนี้หน่อย เออออกรถเยอะหน่อยตัวนี้ได้เฮ่อยู่
แต่ว่ายายน้อยซื้อลอตเตอรี่เลยใบหลายใบ
แมนผมเอา
ห้าใบ
ผมเอาแมนเยอะหน่อยแปดเก้าเก้าแปดผมก็ได้ยังมาหาใบ
เออ
ผมก็เอาแต่ที่แรกแล้ว
เออยายน้อยเอาแต่ตองวดเลยเขามายายน้อยก็น้ำเขาเลย
เออ เออก็เลยมักตัวนี้
บาดนี้พ่อยายน้อยซื้อเลขตัวนี้แล้วเอาเลขลอตเตอรี่มาไว้แล้วแม่นบ่
อืม
จ้ะ
เออบาดยายน้อยมาหมู่บ้านพาสองวันพายายน้อยฝันเด้
อ่า
ฝันว่ามีผู้เฒ่าน่ะเอานาฬิกามาให้ยายน้อย
อืม
มือแรกน่ะนาฬิกา
อ่
ยายน้อยว่าโอ๊ยก็จะแม่นเอาเลี่ยนนั่นแสงสีมาให้เป็นวาบวาบคืออันยายน้อยว่าตากูแห้งบ่ดีจะแม่นเอาเป็นนาฬิกาแสงสีอันนาฬิกาประดับซื่อๆบ่ได้เบิ่งเวลา
อืม
ให้มันสวยงามเพิ่นว่าแสดงว่าเลขว่าเป็นแม่นล่ะบ่ เอฟ ซี มาใส่มาใส่บัดยายน้อยว่าอั่นเอาเอานาฬิกามาให้เบิ่งเวลาคือเป็นเหลี่ยมยาบๆจังซั่นบาดนี้เอานาฬิกาสวยงามแหมว่าซั่น
อืม
นาฬิกาสวยงามใส่เลยใส่เลยบัดยายน้อยก็ใส่บาดนี้วันพระที่สิฮอดวันหนึงผ่านมาวันหนึงแม่แม่หมู
จ้ะ
ยายน้อยแล้วลอตเตอรี่น่ะที่ยายน้อยซื้อได้ห้าใบมานอน
อืม
มานอนนั่นใต้หมอนยายว่าอั่นบอกว่าสาธุเด้อเทวดาคันแม่นหวยคันแม่นนั่นลอตเตอรี่ที่ยายน้อยซื้อแล้วสิเป็นเงินเป็นทองให้ยายน้อย
อืม
ได้ทำบุญนั่นเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิบแปดนี่
อืม
สิเฮ็ดบังสกุลหาแม่ว่าซั่นว่าให้มาฝันเด้อฝันมาฝันว่ามีแนวใดบัดเขาเจ้าเราเอากล้วยหอมมาบ่าวเฒ่า
อืม
เอากล้วยหอมใส่ผ้าถาดมา
อืม
มึงบ่ต้องนับผ้าถาด
อืม
เพิ่นว่า
อืม
มึงนับมึงรู้กล้วยมีจักหน่วยอยู่นี่ยายน้อยนับได้สี่หน่วย
อืม
มันก็อืม ห้าแปดอันห้าเก้าอันห้าเก้าสี่
อืม
ยายน้อยนับดิบ่าวเฒ่า
อืม
เพราะว่ากล้วยมันเป็นเก้าแม่นบ่มันมีอยู่สี่หน่วยแม่นบ่
อืม อืม
ซื้อขึ้นสู่ลงในเด้อ เอฟ ซีแปดห้ามันมาเก้าสี่
อืม อืม
ค่ะ
เพราะว่าอยู่อยู่ตีนอยู่ตีนกุมารมันห้าแปดสี่แต่ว่าเพิ่นเอากล้วยมาให้ยายน้อยเพิ่นสิมาบังเฮาบ่ เอฟซี
อืม เอาคือว่าเห็นเก้าแปด
เห็นแปดเก้า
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 อืม อืม
เห็นแปดเก้าอยู่ตีน
อืมเรียกหน่อยเรียกว่าเป็นหา
เออ
อ่า
ตีนหานิ้วนี่เป็นหา
อ่า ก็เลยหาแปดเก้า
เออเพราะว่าเห็นเห็นอยู่ตีนนั่นกูอันเฮ็ดตีนไอ้ไข่มันเป็น
อืม กุมอ่ากุมารน่ะ
ห้าแปดเก้า
อืมอืม
อืม
แต่ว่ามื้อวันพระสุดท้ายนี่ที่ที่ยายน้อยอั่นเอาลอตเตอรี่เสี่ยงทายนั่นผู้เฒ่าอันมีคนเอากล้วยมา เอฟ ซี
อืม
เอากล้วยมาให้ยายน้อยกล้วยมันก็เก้าอยู่แล้วแม่นบ่แต่ว่ายายน้อยนับเบิ่งกล้วยเนาะสิมากินจั่งใดมีกล้วยสี่หน่วยหนึ่งคนตั้งหลาย
อืม อืม อืม
อันแล้วแต่สินับเด้อเขาว่าจั่งซี้
อืมอืม
แล้วแต่สินับเด้อได้จักหน่วยเขาว่า
อืม
อืม
เขามาวางไว้เขาก็ย่างออกไปเลยจั่งซี้นะ
อืม อืม
หั่นล่ะเขาก็มาซื้อแปดเก้ากับเก้าสี่นำเป็นหยัง เอฟซี
อืมก็หาหาแปดเก้า
เพราะว่ากล้วยน่ะ อือ
แล้วก็ก็เก้าสี่
อือห้าห้าแปดห้าแปดเก้ากับห้าเก้าสี่แหม
อืม กับหาเก้าสี่
อือเพราะว่ายายน้อยเอาหลักร้อยหลักร้อยเป็นห้า
อ่า หาโอ
เพราะว่ายายน้อยเห็นอยู่ตีนยายน้อยนับตีนอยู่ตีนกุมารนะห้านิ้วนี่แหม
้ อืมอ่าเห็นเลขที่แรก
จ้ะ
เออ
เห็นเลขแปดเก้า
เออ
อ่า
เออ
กุมารยกตีนขึ้นเลยเห็นอยู่ตีนนั่นแหละแปดเก้าก็เลยเอาหาใส่
เออ เออ เออเลยหาใส่เป็นหลักร้อย
บาทนี่มาฝัน มาขอว่าถ่ายฝันมาฝันว่าได้กล้วย
เออ เออเพิ่นเอากล้วยมาให้กล้วยมีอยู่สี่หน่วย
กล้วยผันมิซี อืม
หรือเก้าสี่นี่เฮาสิเฮ็ดเป็นเลขล่างบ่จะมาบอกกับบ่าวเฒ่าล่ะ
อืม อ่านกห้องบ่อะไรยังไง
โอ้ยนกมันฮ้องสี่ตัวเดียว
ห้องซี
เออ
มันจะว่าสี่เก้านี่บ่
<laughs> อันเพราะว่ามันมาตัวน้อยๆคือเก่ามันบ่มาคู่มันมา
เออ เออ
จ้ะ
เออ
ฮ้องแต่สี่ซื่อๆ
เออ
มาฮ้องมื้อเช้านี่
เออ
มันมานี่ล่ะมาจับอยู่ศาลมันมาฮ้องสี่มันก็ฮ้องสี่ขึ้นโลด
อืม
ฮ้องสี่มันก็หมุนหน้าหมุนหลังมันก็บินไปโลดแหมเอฟ
เอาเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้
ซี เพิ่นบ่มาคู่คือแต่กี้
อืม
จ้ะ
แต่กี้เพิ่นสิมาคู่เพิ่นมาฮ้องรัดกันโลดจั่งซี้นะเอฟ
เออ ห้องตัวเดียว
ซี
หาตัวมาใส่ยังไงว่านกห้องนกห้องบอกซี
อืม เออน้องฮ้องบอกสี่
อ่าเอานะครับยายหน่อยว่าหาแปดเก้า
เออห้าแปดเก้าเด้อเออเก้าสี่
กับเก้าซีเก้าซียายหน่อยว่าเอาหาใส่ตัวร่องหาเก้าซี
เออ เออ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 ล่ะ
เนาะเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมเอาบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับยายหน่อยว่านี่ครับเห็นแปดเก้าอยู่ตีนกุมาร
ฮ้อน อืม อืม
ยายหน่อยว่าห้าแปดเก้านะครับท่านผู้ชมอ่า
ก็ฝันได้หัวก็สิเก้า
โอ้เพิ่นเอาเพิ่นเอาข้าวต้มมาให้ท่านผู้ชม
เออ เออ
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
ข้าวต้มข้าวกำขอบคุณครับผมครับข้าวกำ
แม่
นี่ท่านผู้ชม
เอาถุงไม่ใส่
บ้านเฮานะครับเวลางานบุญนะครับบุญแจกข้าวเพิ่นจะ
เดี๋ยวยายน้อยไปเอาถุงไม้ใส่
ห่อข้าวต้มข้าวหมกว่าเป็นหยังไงหน่อยจังนี่ครับผม อ่า <laughs> นายฮอน
เจ้าโอ้เจ้าเสียวข่อยไปนั่งน้ำเจ้า
เออมาผีก่อนครับผมเออนี่ครับเพิ่นเอาข้าวต้มให้ข้าวต้มข้าวกำบุญเพิ่นเฮ็ดบุญแจกข้าวท่านผู้ชมบุญแจกข้าวบ้านเฮาหาผู้ล่วงลับ
จ้ะ
นะครับเนาะ
จ้ะ
เออประเพณีทั้งในในเมืองกับบ้านนอกต่างกันได้หน่อย
แม่
ได้หน่อยสิเป็นเออทั้งในเมืองเพิ่นจะเป็นบุญร้อยวัน
บ่
เออแต่ว่าบ้านเฮานี่
ก็แล้ว
เออแต่ว่าบ้านเฮานี่อ่าผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วแต่ผู้ใดสะดวกปีสองปีสามปีจังเฮ็ดบุญหา
แล้วแต่เงิน
เออแล้วแต่สะดวก
เออแล้วแต่ลูกหลานมีเงินมีทอง
อ่าเอาเยอะหน่อยเน้นคักๆตัวไหนเยอะหน่อย
นี่ละ
หาแปดเก้านี่บ่
ห้าแปดเก้า
อ่า
กลับพร้อมเด้อ เอฟ ซี เก้าแปดแปดเก้าห้าเก้า
อ่า
นี่ตัวร่องของยายน้อยคือสี่เก้า
เอา อ่าเอาไว้ในละแม่ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่า
เออเออ
บ่าวเฒ่าตัดให้นำห้าเก้า
เออ ตัดให้เพิ่นนำ
ห้าแปด
อืม
อันนี้ห้าสี่บ่ได้ตัดเนาะแล้วแต่ผู้มักบ่
เออแล้วแต่ผู้มัก
เพราะว่ายายหน่อยเน้นเก้าสี่
อืม
นกห้องบอกสี่ตัวเดียว
เออนกบอกสี่ตัวเดียว
อ่า อ่า
เพิ่นบอกมื้อเช้านี่ดอกนกนี่
อ่า
มาเพิ่นมายืนยืนอยู่ศาลเพิ่นมาห้องปิ้นหน้าไปยายน้อยนะ
ตานี่บ่ตัดมายายหน่อยห้าสี่นี่บ่ต้องตัดเนาะ
ตัดเอาโลด เอฟ ซี ตัดเอาโลด
เอฟ ซี ตัดเอา
เออซื้อเอาโลดมัก
อืมมักผู้ใดมัก
เออมักก็ซื้อเอาโลด
คืองวดที่แล้วนี่ยายน้อยมั่นใจคักเก้าเจ็ดนะยายน้อยเนาะอืมผันมาแปดเจ็ดจะเป็นเก้าเจ็ดกระบอนะยายน้อยเนาะเก้าผันไปอยู่ข้างหน้าซื่อๆเด้
แม่น
เออมันอ่าหกหกเก้า
อ่า
หกแปดเจ็ดเก้าไปอยู่ข้างหน้าซื้อขันเก้าเอามาไว้
เอ้ยรางวัลที่หนึ่งละเฮา
<laughs> เออยายน้อยมั่นใจคักงวดที่แล้วว่าจัดรวดเก้าเจ็ดนะ
โอ้ยผู้ใดสิบ่ซื้อเนาะผู้ใดเขาก็ซื้อว่าซั่นบ้านบงนี่
เอางวดนี้เน้นตรีไว้ยายน้อย
นี่ละ
อืม
เน้นนี่ละนี่ละนี่นี่นี่ตัวร่อง
ยายน้อยจัดหนักคือแปดเก้า
นี่ตัวเน้นเออนี่นี่ตัวร่อง เพราะว่าซื้อมาแล้วลอตเตอรี่ซื้อมาแล้ว
อืมก็เลยฝันดี
มาอยู่นำก็ว่ามันฝันดีก็ว่ามัน
จ้ะ
ได้นั่นล่ะได้แล้วล่ะยายน้อยว่า
อืม
แม่นคักนั่นล่ะ
อืมเอา
เพราะว่าลูกกุมารทองว่าสิเอาขึ้นให้เด้ไอ้ไข่
ไอ้ใครว่าจะขึ้นให้
เออสิเอาเงินขึ้นให้แม่ซื้อเบิดไปเท่าไรสิขึ้นให้
อ่า
ขึ้นเบิดสุบาทสุสลึงแล้วขึ้นให้เลยว่าซั่นเพิ่นว่า
เอา มาโหลดตัวนี้ยายหน่อย
อืม
เอาหาแปดเก้าได้พี่น้องเด้อนะครับบ่าวเถาตัดให้แปดเก้าห้าเก้าห้าแปดกลับตัวไว้นํนะครับแล้วก็เก้าซียายหน่อยมาฝันยำมา
อืม อืม
เพิ่นเอากล้วยมาให้มีซีหน่วย
อ่า
อ่ายายหน่อยเลยว่าเก้าซีอาจเป็นล่าง
อ่า
แต่ยายหน่อยว่าเอาหาใส่น้ำแน่หาผู้มักสามตัวหาเก้าซีเอาเป็นตัวร่อง
เออ เออ
แต่ว่าเก้าซีนี่ตัดไว้น้ำ
เออ
นกห้องบอกซีตัวเดียว
เออ
เน้นคักๆคือหาแปดเก้าแปดเก้าเก้าแปดนี่ละแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางความฝันยายหน่อยได้อพี่น้องเด้อนะครับถามักกระจังหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักเบิ่งไว้ซื่อๆท่านผู้ชม
อ่า
นะครับมีเขามีหลุดนะพี่น้องเนาะเอ่อยายหน่อยเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าออกตัวใดนะเป็นความฝันเพิ่นก็มาเล่าสู่ฟังนะพี่น้องอ่ามักเฮาก็จังหยิบลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับอ่างวดเขากับเขางวดบ่เขาก็คือบ่เขานะยายหน่อยเนาะ
ยายน้อยมันเป็นเทวดาเนาะคันยายน้อยฮู้ล่วงหน้าห้วย
เออนำเลย
ยายน้อยโว้ยนำแล้ว
เอานะครับขอบคุณยายหน่อยพี่น้อง
ขอบคุณค่ะแม่น้อย
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน
โชคดีทุกคน
ครับคุณ
โชคดีใส่ปีใหม่
ครับสวัสดีครับ
ปีใหม่ไทย